สวัสดีค่ะแฟมจากอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ และแล้ววันนี้นะคะแฟมก็ฉกออกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็น S1000RR ปี 2015 ที่เพิ่งแกะห่อกันไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ วันนี้แฟมฉกออกมา วันนี้มา preview ให้คุณลูกค้าทุกท่านดูที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ ตัวนี้นะคะแฟมต้องบอกก่อนว่าเป็นคันที่ 2 ของร้านนะคะ คันแรกที่ขายไปแล้วนั้นนะคะ จะเป็นสีไตนะคะ ปี 2017 ค่ะ แล้วก็โฉมนี้นะคะเป็นโฉมที่ 2 ค่ะสำหรับตัวที่ประกอบไทยนะคะ ตัวนี้นะคะแฟมต้องบอกไว้เลยว่า ช่วงล่างแล้วก็ตัวเครื่องนั้นดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่เรารู้กันทั่วไปเนาะว่า S1000RR ตัวนี้นะคะ มีคันเร่งที่เป็นคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็มีระบบ Cruise Control นะคะสับ Cruise Control นะคะ ปกติ Cruise Control นะคะจะใช้กันในระบบของรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรอบเนาะสำหรับการวิ่งในระยะทางที่ไกลนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะยังมีระบบโช้คที่เป็นโช้คไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ตามการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในถนนทั่วไปนะคะ การขับขี่บนถนนลูกรังนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการขับขี่ของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับ S1000RR คันนี้นะคะ นอกจากจะมีตัวล็อกรอบแล้ว คันเร่งไฟฟ้าแล้ว ตัว Cruise Control แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับ S1000RR ที่เพิ่มเข้ามานั้นก็คือตัวอุ่นมือนะคะ ถ้าจะมามองกันว่าในประเทศไทยอากาศค่อนข้างจะร้อน ตัวนี้จะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่านะคะ คุณลูกค้าอย่ามองข้ามตอนนี้นะคะ สภาพอากาศที่ฝนตกนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกไม่เลือกระยะเวลาตอนกลับบ้านอย่างนี้ คุณลูกค้ากลับบ้านนะคะ อาจจะตกหนักเลย อาจจะมีอาการที่หนาวนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้ระบบอุ่นมือนี้ได้เลยนะคะ อย่ามามองว่าอากาศประเทศไทยนั้นร้อนแสนจะร้อนอบอ้าวนะคะ ตัวนี้อาจจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ อาจจะเป็นในช่วงเวลาของฤดูหนาวเนาะคุณลูกค้าอาจจะขับไปเชียงรายเชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาดูกันเลยที่ตัวลูกเล่นของตัวรถคันนี้เนาะของตรงของแต่งไม่ต้องพูดถึงนะคะ วันนี้แฟมอยากจะมารีวิวในตัวรถของคันนี้เนาะเพราะว่าคันแรกที่แฟมขายไปนั้นไม่ได้รีวิวนะคะ ขายไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะไม่อยู่ที่ 14,000 กิโลเมตรนะคะ ของแต่งก็เล็กน้อยพอประมาณเนาะคันนี้นะคะ ก็ขายอยู่ในราคา 469,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ ถือว่าไม่ได้ดาวสูงดาวแพงแต่อย่างใดนะคะ ได้รถสมรรถภาพดีๆนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนเนาะคันนี้ค่ะ 48 งวดอยู่ที่ 12,800 บาทเท่านั้นนะคะ 48 งวด 4 ปีนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวแฟ้มมาดูเรื่องของฟังก์ชันสำหรับคันนี้กันเนาะ ฟังก์ชันคันนี้นะคะ นอกจากจะมีคันเร่งไฟฟ้าเนาะ โช้คไฟฟ้านะคะ cruise control แล้วยังไม่พอค่ะ ยังมีระบบปรับโหมดไฟฟ้านะคะ ให้เหมาะกับการขับขี่ของคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีถึง 5 โหมดเลย และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยาง Pirelli สายฟ้าสัญชาติอิตาลีด้วยนะคะ ตัวรถสัญชาติเยอรมัน ตัวยางเป็นสัญชาติอิตาลีนะคะ เป็น Pirelli ทั้งหน้าและหลังด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลย ดาวน์อยู่แค่ 39,000 บาทผ่อน 12,800 บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอยังไม่หมดอีกนะคะสำหรับเจ้า S1000RR ปี 2015 คันนี้นะคะ นอกจากหลาย ๆ อย่างที่แฟมได้บอกไปแล้ว ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างสำหรับ S1000RR คันนี้นะคะ นั่นก็คือ Quick Shifter นะคะ มีให้ทั้งแบบขึ้นแล้วก็แบบลงเลย สามารถขับขี่ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะคะ ถือว่า S1000RR คันนี้ให้มาแบบคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้น้องนะคะ อยากจะมารับน้องไปดูแลนะคะ สามารถแวะเวียนเข้ามาได้เลยที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ตอนนี้มีถึง 2 สาขาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหนึ่งค่ะที่แฟ้มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเจ้า S1000RR คันนี้นะคะ จอดอยู่ที่สาขาที่ 1 นะคะ ตลาดนานาเจริญนะคะ หรือว่าซอยเสมาฟ้าคามนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดอยากจะเข้ามานะคะ สามารถแวะเวียนเข้ามากันได้เลย ร้านเปิดทุกวันนะคะ8โมงครึ่งถึง1ทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ อย่างเช่นวันนี้วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ ก็จะเป็นวันหยุดตามนักขัตฤกษ์นะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ ตั้งแต่ 300 ซีซีถึง 1,200 ซีซีพี่ๆท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ มากันได้เลยค่ะ อายุงานน้อยสามารถออกรถได้นะคะ ติดแบล็คลิสต์สามารถออกรถได้นะคะ มาดูมาเลือกหรือซื้อหากันก่อนนะคะ ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะสามารถรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์และรถยนต์มือสองนะคะ ฟรีค่าจัดเจ้าแรกในประเทศไทย และยังไม่หมดนะคะสำหรับอ้อมบิ๊กไบค์ใครที่ซื้อรถกับเราไปนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วย 1 เดือนเต็มนะคะ นับจากวันที่ลูกค้าออกรถจากที่ร้านไปและยังไม่พอค่ะ มี service ให้ด้วยตลอดอายุการใช้งานนะคะ ฟรีค่าของค่าแรง 1 เดือนนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานของคุณลูกค้าอย่าง S1000RR คันนี้ พี่ๆใช้ไป 5 ปี 10 ปี ตรงนี้ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานของพี่ๆเลยนะคะ อยากจะเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เข้ามากันได้เลยเนาะ อันนี้นะคะแฟ้มขอยุติของการพรีวิวของคันนี้แล้วเนาะ สามารถค่ะเข้ามาดู YouTube Channel ของออมบิ๊กไบค์ด้วยได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe กดกริ่งติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ